อั้มพัชราภาไม่โอเค โดนเอารูปบ้านมาโพสต์ เตือน ลบรูปและขอโทษวันนี้ทำเอาแฮชแท็กอั้มพัชราภาเดือดเลยทีเดียว หลังจากได้เห็นว่ามีคนนำภาพบ้านของอั้มมาโพสต์ หลังจากที่ไปไลฟ์สดกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดเจ้าตัวเดือดสุดๆ ออกมาโพสต์สตอรี่ไอจีว่า ไม่โอเค คุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบ้านคนอื่นมาลง ช่วยลงขอโทษและทิ้งโพสต์ขอโทษสองอาทิตย์ และลบรูปออกทันทีวันนี้ และอีกหนึ่งโพสต์ หมายถึงต้นโพสต์ที่ต้องลบ ส่วนคนอื่นๆ เพจอื่น อั้มเข้าใจ ว่าไปเห็นรูปมาก็เลยเอามาลงต่อๆ ก็เข้าใจได้ ล่าสุดอั้มพัชราภาได้รับการขอโทษแล้ว อั้มได้รับการขอโทษจากคนออกแบบแล้วนะคะ ที่นำรูปบ้านของอั้มไปลงโดยไม่รับอนุญาต อั้มเคยโดนคนตีนและบุกมาหน้าบ้าน เพราะจำลักษณะบ้านอั้มจากรูปถ่าย จึงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจค่ะ ซึ่งหลายคนได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันมากมาย ดาราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเหมือนกัน ไม่สมควรที่จะนำข้อมูล ทั้งชื่อหมู่บ้านและลักษณะบ้านมาโพสต์ลงแบบนี้ อันตรายมากๆ